สำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับผมจำนวน 18.25 สตางค์นะครับรับเงินเข้า TrueMoney Wallet แบบโดยตรงเลยนะครับได้รับเงินมาวันที่ 8 มิถุนายนนะครับจากการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับผมตรงนี้เล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับทำเงินฟรีได้ไม่จำกัดนะครับผมใครสนใจที่จะรับเงินฟรี Wallet ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมจากการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับสามารถทำผ่านมือถือได้เลยนะครับผมจะทำได้แค่มือถือ Android เท่านั้นนะครับสำหรับใครที่ต้องการดาวน์โหลดนะครับผมก็ให้เราเข้าไปในส่วนของ Google Play Store ตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับแอปที่จะใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีเลยนะครับผม ComeFarm นะครับพิมพ์ชื่อตามด้านซ้ายมือได้เลยเนาะผมจะขึ้นชื่อแอปไว้ให้นะครับผมเป็นตัวนี้นะครับผมให้เรานะครับทำการดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยนะครับผมใครที่ยังไม่มีแอปนี้ก็สามารถมาพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดค้นหาได้เลยนะครับแต่ถ้าเราค้นหาไม่เจอนะครับสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดกันได้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้นะครับผมในส่วนของการดาวน์โหลดนะครับเป็นการดาวน์โหลดฟรีไม่มีค่าดาวน์โหลดนะครับไม่มีการซื้อแอปนะครับผมสมัครได้ฟรีเลยนะครับตัวแอปไม่ต้องลงทุนหรือว่าเสียเงินสักบาทเดียวนะครับวิธีการสมัครนะครับผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับผมเราสามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรตั้งแต่คลิปที่ 1 รวมให้ทั้งหมดแล้วสามารถเข้าไปดูกันได้เลยนะครับพอเราเข้ามาในตัวแอปนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูประวัติการถอนเงินครั้งล่าสุดก่อนเลยแล้วกันกดมาที่คำว่าถอนเงินนะครับแล้วก็กดไปที่ด้านบนขวามือตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของบันทึกการถอนเงินนะครับที่ผมได้ทำการถอนเงินจากแอปนี้ไปนั่นเองนะครับครั้งแรกที่ผมถอนเนี่ยผมถอนไปตั้งแต่วันที่ 26 เดือน 4 นะครับ 2023 เนาะเวลา 2 ทุ่ม 43 นาทีจำนวน 15.98 ครั้งที่ 2 ถอนไป 19 เดือน 5 นะครับเวลา 16:37 ได้รับไปที่ 78 บาท.02 นะครับและก็ครั้งล่าสุดนะครับครั้งที่ 3 ได้ทำการถอนไปในวันที่ 7 เดือน 6 นะครับ 2023 เนาะเวลา 4 ทุ่มนะครับจำนวนที่ถอนเนี่ยอยู่ที่ 18.25 สตางค์นะครับผมอันนี้คือยอดเงินที่ทำการถอนไปครั้งล่าสุดนะครับก็เป็นการอัปเดตนะครับว่าทางแอปเนี่ยยังทำเงินฟรี TrueMoney Wallet ได้เหมือนเดิมนะครับในส่วนของแอปนี้นะใครที่ยังเล่นอยู่หรือว่ายังมีแอปนี้อยู่เนี่ยก็ยังดาวน์โหลดเข้ามาเล่นได้นะครับส่วนใครที่มีอยู่แล้วก็ยังเปิดแล้วก็เล่นได้เหมือนเดิมทำเงินฟรี TrueMoney Wallet ได้เหมือนเดิมนะครับในส่วนของเมนูนะครับมี 2 เมนูด้านล่างนะครับมีภารกิจแล้วก็เชิญชวนนะครับเมนูที่1นะครับก็จะเป็นในส่วนของภารกิจนะครับสำหรับภารกิจตรงนี้เนี่ยเป็นภารกิจที่ทำได้ทุกวันนะครับภารกิจจะทำการ refresh ทุกวันเลยนะครับภารกิจแรกนะครับเป็นการดูวิดีโอเพื่อรับสิทธิประโยชน์นะครับผม5 ครั้งต่อวันจะได้รับเงินอยู่ที่ 1.93 นะครับ2นะครับผมเป็นการดาวน์โหลดแอปลองเล่นนะครับ2 ครั้งจะได้รับเงินอยู่ที่ 2.9 นะครับแล้วก็คลิก โฆษณานะครับเพื่อรับเงินสดนะ3 ครั้งจะได้รับอยู่ที่ 0.48 นะครับเล่นเกม 6 ครั้งนะครับ 1.9 นะครับใช้ความเร่งทั้งหมดนะครับจะได้รับ 800 เหรียญทอง การปฏิสนธิปุ๋ยนะครับคือการใส่ปุ๋ยในการปลูกพืชนะครับจะรับไปที่ 500 เหรียญทองเนาะ30 ครั้งคำสั่งที่ซื้อนะครับสมบูรณ์นะครับ5 ครั้งเนี่ยจะได้รับอยู่ที่ 14.49 นะการเพาะสะสมนะครับ200 ครั้งนะครับจะได้รับไปที่ 500 เหรียญทอง แล้วก็การเก็บเกี่ยวแบบสะสมนะครับ300 ครั้งจะได้รับไปที่ 1,000 เหรียญทอง เวลาเราเล่นเกมนะครับจะใช้อยู่ที่ 30 นาทีนะครับประมาณ 1,800 เหรียญทองเนาะกรอก ID คำเชิญรับ 1,200 เหรียญทองกดเข้าสู่ตรงนี้ได้เลย การใส่ ID คำเชิญของเพื่อนนะครับคุณจะได้รับเหรียญทองนั่นเอง ถ้าคุณมี ID ของเพื่อนนะครับแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลย แต่ถ้ายังไม่มีของใครดูที่ด้านซ้ายมือผมจะขึ้น ID หรือว่ารหัสโค้ดไปให้นะมีเพียง 5 ตัวเท่านั้นนะครับผมง่ายๆเลย 81603 นะครับฝากไปด้วยนะครับผม 81603 กรอกได้เลยจะกรอกหรือว่าไม่กรอกก็ได้ตามความสะดวกและก็ความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยนะครับตรงนี้ไม่ได้บังคับนะครับผมสามารถกรอกได้เลย อันสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับผมกดเชิญได้เลยเนาะเมนูที่ 2 ด้านล่างนะครับก็จะเป็นคำเชิญนะครับเป็นเชิญชวนนะการเชิญเพื่อนนะครับผมจะได้รับเงินรางวัลอยู่ที่ 362 บาท เป็นตั๋วเงินเขียวในเกมนะครับกดคำอธิบายในการเชิญเพื่อนมีทั้งหมด 4 ข้อนะครับด้านล่างตรงนี้เลย ข้อที่ 1 เมื่อระดับเพื่อนของคุณถึง2ครับคุณจะได้รับอีก 72 บาท เมื่อเพื่อนของคุณนะครับระดับถึง 25 คุณจะได้เพิ่ม 48 บาท หลังจากที่เพื่อนของคุณถอนเงินเป็นครั้งแรกนะครับคุณจะได้รับ 97 บาท เมื่อระดับเพื่อนของคุณถึง 45 คุณจะได้รับ 100นะครับผม145 บาทนะครับการเชิญกดเชิญทันที แล้วก็คัดลอกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ไปแชร์ตามช่องทางออนไลน์ต่างๆ ได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok นะครับแนะนำได้หมดเลย อยู่ที่ความสามารถและก็เทคนิคของแต่ละบุคคลในการเชิญเพื่อนนะว่าคุณเนี่ยจะเชิญหรือว่าไม่เชิญนะครับขึ้นอยู่กับตัวคุณเอง ตรงนี้ทำได้ทุกคนอยู่แล้วนะครับต่อมาวิธีการเล่นเกมปลูกผักนะครับผมทำอย่างไรตรงนี้เป็นแปลงผักของเราเนาะด้านบนตรงนี้ก็จะมีพืชนะครับหรือว่าผักนะครับผลไม้นะครับเราจะต้องทำให้ครบนะมีมันฝรั่งข้าวโพดมะเขือเทศแครอทนะอย่างละ8นะครับแล้วก็ทำการปลูกตรงนี้ให้หมดเลย เราก็ทำการเก็บพืชของเราที่เราทำการปลูกไว้ได้เลยนะครับนี่ครับกดเก็บแบบนี้เลยนะจากนั้นนะครับผมก็ให้เราทำการปลูกให้ครบนะครับเนี่ยครับพอเรากดปลูกปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราจะปลูกอะไร แต่ถ้าเราอยากปลูกแบบรวดเร็วนะกดการปลูกพืชอย่างรวดเร็วด้านล่างได้เลย มันก็จะทำการปลูกทั้งหมดได้เลยไปที่การปลดล็อกนะครับแล้วก็ไปปลดล็อกก่อนนะครับผมเหลือมะเขือเทศแล้วก็ในส่วนของแครอทนะครับมะเขือเทศเนี่ยเหลือ3นะครับแครอทเนี่ยเหลือ8นะเราก็ต้องปลูกให้ครบนะครับวิธีการปลดล็อกนะครับผมก็ให้เรากดไปที่รูปมะเขือรูปที่เป็นกุญแจนะกดเข้าไปเลย ตรงนี้นะครับผมก็ได้ทำการปลดล็อกแครอทเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการปลดล็อกนะครับกดไปที่รูปกุญแจตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปนะเพื่อที่จะทำการปลดล็อกนะครับผมโอเคนะครับจากนั้นเราก็ปลูกลงไป ถ้าเราอยากเก็บพืชเร็วนะครับก็ให้เรากดเร่งโดยเร็วนะครับตรงรูปดวงอาทิตย์ตรงนี้เนาะแล้วเราก็กดใช้นะครับมันก็จะเก็บเกี่ยวได้เลยนะครับผมเห็นไหมนะครับผมประมาณนี้นะครับผมในการเล่นปลูกพืชนะครับเราก็ทำการเล่นเกมปลูกผักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนครบภารกิจผมยังขาดแครอทอีก5อันนะผมก็จะกดปลูกใหม่นะครับโอเคนะครับได้ทำการปลูกไปเรียบร้อยแล้วในส่วนของแครอทโอเคนะครับผมตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาเก็บนะครับโอเคนะครับผมเมื่อเราทำการเสร็จภารกิจนะครับเราจะได้รับเงินขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ 13.52 นะครับผมเราก็กดรับไปเดี๋ยวนี้ได้เลยนะครับในการรับเนี่ยจะเป็นในส่วนของการดูคลิปวิดีโอเพิ่มเติมเนาะเราก็กดรับไปนะครับสำหรับยอดเงินที่ผมกดรับมาเมื่อกี้นะครับผมก็ขึ้นรวมที่ด้านบนเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการปลูกผักให้ครบตามจำนวนที่เขากำหนดนะครับผมเราก็จะเก็บยอดเงินตรงนี้ไปสะสมเรื่อยๆนะครับการถอนเงินนะครับกดไปที่ปุ่มถอนเงินด้านบนนะครับเมื่อเราทำยอดเงินตรงนี้เนี่ยครบจำนวนนะครับ10 บาทเราสามารถกดถอนเงินผ่านบัญชี TrueMoney Wallet ได้เลยนะครับเพราะว่าการถอนเงินขั้นต่ำนะครับผมจะอยู่ที่10 บาทนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ 1% ในการถอนเนาะถ้าหากว่าเราอัพระดับเปอร์เซ็นต์ในการถอนได้จากระดับเลเวลของเราเนี่ยเราก็สามารถรับเงินที่เพิ่มขึ้นได้นะครับ 100% นะครับคุณสามารถรับเงินได้เต็มจำนวนเลยนะครับแต่ว่าการที่เราจะเลื่อนระดับเปอร์เซ็นต์100เลเวลเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานมากๆแล้วก็จะต้องเล่นแอปนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมทุกครั้งที่เราเลื่อนระดับเปอร์เซ็นต์นะครับเราจะต้องทำการถอนเงินเพื่อที่ทำการรีเซ็ตนะครับในส่วนของระดับเลเวลด้วยนะถ้าเรายังไม่ถอนเลยนะครับมันก็จะยังไม่เลื่อนระดับเลเวลให้เราครับหรือว่าเปอร์เซ็นต์การถอนเงินนั่นเองก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแอปนี้นะยังจ่ายแล้วก็ยังทำเงินฟรีได้เหมือนเดิมนะครับส่วนใครที่สนใจลองเล่นดูได้เลยนะครับเล่นฟรีถอนเงินได้จริงแน่นอนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ